ความลับที่น่าสนใจของแพะภูเขา หลายคนอาจเคยเห็นวีรกรรมที่น่าโลดโผนของแพะภูเขา ที่มันสามารถไต่หน้าผาที่สูงชันได้อย่างชิวๆ และผมก็สงสัยว่ามันปีนได้ยังไง และมันปีนไปเพื่ออะไรทำไมมันจึงไม่กลัวตก และถ้ามันตกลงมาเนี่ยมันอาจจะเสียชีวิตแน่นอนเลยครับ แต่ที่มันปีนขึ้นไปนั้นอ่ะ มันต้องไปหาที่พักอาศัยของมันครับ หาอาหารและหาที่หลบภัยจากบรรดาสัตว์ใหญ่ และที่สำคัญบนเนื้อหินและหน้าผาก็มีแร่ธาตุที่สำคัญที่จำเป็นต่อร่างกายของมันครับ อย่างเช่นพวกเกลือหรือแร่ธาตุต่างๆ ที่มันสามารถกินได้ครับ มันเลยต้องปีนผาท้าความตายเพื่อความอยู่รอดของมันครับ แล้วทำไมมันถึงปีนเก่งขนาดนี้เคยสงสัยกันไหมครับ ก็เพราะว่าพื้นกีบเท้าของมันเนี่ยรอบนอกอ่ะจะมีลักษณะที่แข็งมากครับ และด้านในจะอ่อนนุ่มทำให้แข็งพอที่จะยืนบนหิน และในขณะเดียวกันก็จะยืดหยุ่นด้วยนะครับ จึงพอที่จะยึดเกาะได้โดยที่ไม่ลื่นในขณะที่ยืนอยู่บนหินครับ และกีบเท้าของแพะทั้งคู่เนี่ยสามารถง้างได้กว้างมากๆเลยครับ และก็ยังง้างได้เป็นอิสระในแต่ละกีบของเท้ามันด้วยนะครับทำให้เจ้าแพะเนี่ยสามารถยึดเกาะหินในสถานที่ที่ชันๆหรือสูงชันมากๆได้ครับ และนอกจากนี้กีบเท้าแพะทั้งคู่ยังถ่างแยกออกจากกันได้ และทั้งสี่ขาของมันก็เป็นอิสระต่อกัน ขาหนึ่งวางต่ำหรือสูงไม่เท่ากันได้ครับ และช่วยเพิ่มความสามารถในการปีนให้เพิ่มขึ้นได้อีก และด้วยความสามารถของขากีบของแพะ และรวมถึงมันยังเพิ่มการสปริงขาเพื่อการกระโดดอีกด้วย และส่วนต่างๆของร่างกายมัน ก็ยืดหยุ่นได้ดี มันจึงปีนหน้าผาอันสูงชันนี้แบบท้าความตายได้สบายๆเลยครับ เหมือนกับว่ามันเดินในสวนหลังบ้าน และนี่ก็เป็นข้อสงสัยที่ผมสงสัยมาตลอดว่าทำไมแพะถึงชอบปีนหน้าผาครับ